สวัสดีครับ ผมชื่อนายขวัญชัย ไกรอุดมนะครับ เป็นสมาชิกกลุ่มของเจ้าหญิงเอลซ่านะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการวาด phase diagram หรือว่าการวาดโครงสร้างของ Fe3C นั่นเอง Fe3C เราก็จะมาดูที่แกน x กับแกน y แกน x แกน y คืออะไร เรามาดูที่แกน y ก่อนเลยนะครับ แกน y เนี่ยจะคืออุณหภูมินั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น 100 องศานะครับ ส่วนแกน x เนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์คาร์บอนนั่นเอง <coughs> เมื่อเป็นเปอร์เซ็นต์คาร์บอนแล้วเราก็จะวาดโครงสร้างของมันแต่ละจุด แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีหลังว่าแต่ละจุดคืออะไรนะครับ เรามาเริ่มที่จุดนี้เลยนะครับ จุดนี้เนี่ยจะเป็นออสเทนไนต์นั่นเอง เมื่อออสเทนไนต์เย็นตัวลงก็จะเกิดเป็นเฟอร์ไรต์บวกกับซีเมนไตต์นะครับ จุดนี้ และจุดตรงนี้เมื่อออสเทนไนต์เนี่ยเย็นตัวลงก็จะเรียกว่าจุดยูเทคตอยด์นั่นเองโดยจะมีเปอร์เซ็นต์คาร์บอน 0.8% ที่อุณหภูมิ 723 องศาเซลเซียส และช่องนี้คืออะไร ช่องนี้คือเฟอร์ไรต์ จุดนี้ก็จะเป็นออสเทนไนต์บวกกับเฟอร์ไรต์ เมื่อ liquid เนี่ยเย็นตัวลงใช่ไหมครับ ก็จะเกิดเป็นจุดยูเทคติกและก็จะเกิดเป็นของแข็งสองเฟส ของแข็งสองเฟสเนี่ยที่เกิดขึ้นก็จะเป็นตัวนี้บวกกับซีเมนไตต์ เป็นออสเทนไนต์บวกกับซีเมนไตต์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดยูเทคตอยยูเทคติกนะครับ เมื่อเกิดยูเทคติกเราก็จะมารู้ว่าจุดนี้มีเปอร์เซ็นต์คาร์บอนเท่าไหร่ แล้วก็ใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่ อุณหภูมิที่ใช้ตรงนี้ก็จะเป็น 1149 องศา C เปอร์เซ็นต์คาร์บอน 2.0% ช่องนี้ก็จะเป็น liquid ใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็จะเป็น liquid บวกกับ Fe3C ช่องนี้จะเป็น liquid บวกกับออสเทนไนต์ แผนภาพนี้ก็จะเป็นแผนภาพการแสดงเฟสของ Fe3C นั่นเองเห็นไหมล่ะครับว่ามันไม่ยากเลย ยังไงก็ลองฝึกเขียนกันดูนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ